ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ คลิปนี้ทุกคนจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 อีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของการแจกฟรีนะคนหรือว่าการแจกนักเตะฟรีเพิ่มเติมนะผมหรือว่าการเปิดแพ็คแจกฟรีเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะมีอะไรกันบ้างเรามารับชมมาในคลิปนี้เลยนะครับ ก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมจากครั้งก่อนนะคนหรือว่าก่อนหน้านี้เคยมีการแจกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการแจกเพิ่มเติมอีกแล้วเนี่ยทุกคนก็มาดูในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ และก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายรวมกว่า 1 ล้านบาทเลยนะครับ โอเคทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารในส่วนของการแจกฟรีเพิ่มเติมทุกคนหรือว่าการแจกนักเตะฟรีนี่นะครับก็จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับมาเริ่มที่ในส่วนของการแจกฟรีอย่างแรกก็คือในส่วนของ login bonus นะครับอันนี้ก็แจกฟรีกันทุกวันอยู่แล้วนี่นะครับก็ย้ำให้ทุกวันอยู่แล้วนะคนก็ขอย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับ ล็อกอินครบ 7 วันครับทุกคนรับไป 60,000 GP แล้วก็ 50 eFootball Coin หรือว่า 50 ทองนี่นะครับ ต่อด้วยในส่วนของ Special Login Bonus นะครับก็ล็อกอินครบ 7 วันรับไป เป็นแสน GP เลยคนแล้วก็ 50 eFootball Coin ทุกคนหรือว่า 50 ทองนี่นะครับ ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็สิ่งที่แจกฟรีเพิ่มเติมก็คือนี่เลยทุกคน การเปิดฟรีแพ็คทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับ เคยมีการแจกฟรีและทำการได้เปิดกันแล้วตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับครบกำหนดการแจกฟรีครั้งที่2นะทุกคนก็มาดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ เนี่ยทุกคนก็ขออนุญาตกดรับก่อนเลยแล้วกันนะครับ และเมื่อกดรับทุกคนก็เข้ามาที่ในส่วนของการเปิดแพ็คนักเตะทุกคนหรือว่าในส่วนของ Special Player List นะครับ ก็จะเจอกับนี่เลยทุกคนเป็นแพ็คของทีมชาติฝรั่งเศสที่ เราเคยได้ทำการเปิดฟรีไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็มันหายไปทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับมีการแจกฟรีครั้งที่ 2 คือมันก็จะกลับมาให้เราทำการเปิดฟรีกันแล้วนี่นะครับก็ในภาพโปรโมทนี้ครับนำทัพโดยคีเลียน เอ็มบัปเป้ทุกคนผู้รักษาประตูแล้วก็อาเดรียนราบิโอนะครับ ก็มีมาทั้งหมด 5 คนเลยด้วยกันนะครับ อันนี้คือครั้งที่แล้วนะครับผมเปิดได้เบนเยเดอร์ไปนะผมก็มันจะขึ้นว่าเราได้เปิดแล้วนี่นะครับ แล้วก็ครั้งนี้นะผมก็จะเป็นการแจกฟรีครั้งที่2นะครับก็สำหรับการแจกฟรีนี้นะครับ มันจะแจกฟรีทั้งหมด 5 อันเลยด้วยกันทุกคนหรือว่าการเปิดฟรี 5 ครั้งเลยด้วยกันนะครับ จะพูดง่ายๆก็คือทั้ง 5 คนในแพ็คนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้รักษาประตูนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ทุกคนเบนจามินปาวานะครับผมอาเดรียนราบิโอหรือว่าเบนเยเดอร์นะครับ ทุกคนนะผมหรือว่า ทุกคนที่เล่นเกมนี้นะครับย้ำว่าทุกคนนะครับจะได้รับทั้งหมดทั้ง 5 คนนี้เลยนะครับจะพูดง่ายๆก็คือทุกคนในแพ็คนี้นะครับเราจะได้รับหมดทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะแจกการเปิดฟรีทั้งหมด 5 อันเลยด้วยกันนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้คีเลียนเอ็มบัปเป้ทุกคนก็สามารถรอรอบหน้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำการเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ มาทุกคนก็ของฟรีนะครับผมก็กดซ้ายแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแล้วกันนะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันแล้วกันนะครับ ว่าจะได้คิริยันเอ็มบัปเป้หรือเปล่านะครับก็ถ้าไม่ได้ก็ต้องคงรอรอบหน้านะครับทุกคน มาดูพร้อมกันนะครับ ก็ทุกคนเปิดฟรีได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มานะทุกคนผมอยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนเปิดฟรีได้ใครกันบ้างนะครับ แล้วมาจังหวะนี้ครับทุกคนหมายเลข2ของผมเบนจามินปาวาครับแม่ไม่ใช่คิริยันเอ็มบัปเป้ครับโอ้โหถ้าคิริยันเอ็มบัปเป้น่าจะเป็นเบอร์7นะครับ นี่เบนจามินปาวาทุกคนตำแหน่งของ RB หรือว่าแบ็คขวาเลยนะครับก็ยังไม่ได้คิริยันเอ็มบัปเป้ทุกคนก็ เหมือนผมนะผมที่ยังไม่ได้คิริยันเอ็มบัปเป้หรือว่ายังไม่ได้ประธานเป้นะครับก็คงต้องรอการแจกฟรีรอบหน้านี่นะครับผมเพราะว่าอันนี้คือการแจกฟรีครั้งที่2ทุกคนมันก็จะมีการแจกฟรีอีก3ครั้งด้วยกันนะครับทุกคนมันก็จะเป็นรอบๆไปนะครับและเมื่อเปิดแพ็คฟรีเสร็จแล้วมันก็จะหายไปทุกคนสำหรับแพ็คนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจทุกคนก็รอการแจกฟรีรอบหน้านะครับก็จะได้รับฟรีอีกทันทีนะทุกคนสำหรับการเปิดแพ็คฟรีนี้นะครับ ก็นี่เลยเป็นคนสำหรับนักเตะที่เราทำการเปิดฟรีนะครับก็ครั้งที่แล้วผมได้เบนเยดเดอร์นะทุกคนแล้วก็ครั้งนี้ผมได้เป็นเบนจามินปาวานะครับ ประมาณนี้ในส่วนของการแจกฟรีเพิ่มเติมหรือว่าแจกนักเตะฟรีเพิ่มเติมครับย้ำว่าทั้งหมดทั้ง5คนในแพ็คฝรั่งเศสนะครับเราจะได้หมดทั้ง5คนเลยนะแต่ว่า จะได้เป็นรอบๆไปนะคนหรือว่าต้องรอการแจกฟรีอีก3รอบก็จะได้ทำการเหมาแพ็คเลยนี่นะครับ ก็มีใครเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคมันก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมคนหรือว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่นะครับก็มีทัวร์อีเวนต์ของอังกฤษลีกที่เข้ามาเมื่อวานนะคนแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ที่เหลือก็เข้ามาตั้งแต่วันพฤหัสนี้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็น International Cup นะครับ International U 2100 คนแล้วก็ในส่วนของทัวร์อีเวนต์ National Team นะครับก็ทั้งหมดนี้นะจะมีการเปลี่ยนแปลงในวันพฤหัสนี้นะทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับมาทำการอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคนก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาครับว่าเปิดฟรีครั้งที่2นี้ได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวทางการนับค่าพลังก็ผมได้ทำการลงคลิปไปเลยนะครับก็สามารถไปค้นหากันได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ เริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายรวมกว่า 1 ล้านบาทเลยนะครับ